สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Roung264 channel จะมาคุยในเรื่องตำนานครูบาคอขาดนะคะ กู่ครูบาหรือสถูปเจดีย์บรรจุอัฐครูบาปัญญานะคะ หรือครูบาดวงงาม เรื่องราวตำนานอิงประวัติศาสตร์ เรื่องครูบาคอขาด หรือทางพื้นบ้านถิ่นจะเรียกว่า ตุ๊เจ้าคอ ซึ่งก็คือเรื่องราวของการประหารชีวิตพระสงฆ์และอุบาสิกา ที่ถูกใส่ความว่ามีสานสัมพันธ์เชิงชู้สาวกัน จนเป็นเหตุแห่งเรื่องราวดังต่อไปนี้ ในอดีตกาลนานมาแล้วมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองคุ้ม ปัจจุบันเชื่อกันว่าบริเวณที่ตั้งของเมืองดังกล่าว เป็นที่ตั้งของวัดคุ้ม ตำบลร่มเย็น อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยา มีเจ้าพระยาครองเมืองอยู่พระองค์หนึ่ง ในสมัยก่อนเขาเรียกว่าเจ้าเมืองคุ้ม มีพระมเหสีผู้เป็นที่รักอยู่พระองค์หนึ่ง พระนางเป็นผู้ที่มีสิริโสมงดงามยิ่งนัก นอกจากนั้นแล้ว พระนางยังมีจิตใจเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างแรงกล้า พระนางได้รักษาศีลให้ทานทำบุญอยู่มิได้ขาด อีกทั้งพระนางได้ให้ความเคารพนับถือศรัทธาในพระเถระรูปหนึ่ง พระเถระรูปนี้ถือได้ว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่รักษาพระวินัย รักษาศีลอย่างเคร่งครัด เป็นพระประพฤติปฏิบัติชอบ เป็นที่เคารพศรัทธาของบรรดาเจ้าเมืองในละแวกนั้น รวมไปถึงบรรดาพุทธศาสนิกชนทั่วไป รวมไปถึงเจ้าเมืองคุ้มก็ให้ความเคารพนับถือศรัทธาเป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน โดยพระภิกษุรูปนี้ได้รับการยอมรับเปรียบเสมือนเป็นพระอาจารย์สอนวิชา แก่เจ้าเมืองคุ้มด้วย พระองค์ทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยพระองค์เอง อย่างไม่เคยขาดตกบกพร่อง แม้ในยามที่พระองค์ออกเสด็จว่าราชการต่างเมือง พระองค์ก็ยังได้รับสั่งให้นางขนมกำนัลหรือเหล่าบรรดาข้าราชบริพารคอยรับส่งและถวายภัตตาหารบำรุงอยู่เป็นนิจมิเคยขาด ท่านมหาเถระรูปนี้ได้คอยให้คำปรึกษาราชการ รวมทั้งได้แนะนำหลักสอนคำสอนของทางพระพุทธศาสนา แก่เจ้าเมืองคุ้ม และสอนให้เจ้าเมืองได้ประพฤติปฏิบัติธรรมอยู่เป็นเนืองๆเรื่อยมา เหตุการณ์เหล่านี้ได้ดำเนินไปเป็นปกติอยู่เป็นเวลาหลายปี จวบจนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าเมืองคุ้มได้เสด็จไปว่าราชการต่างเมือง ก่อนเสด็จไปพระองค์ไปทรงรับสั่งกับพระมเหสีผู้เป็นที่รักว่า ขอให้พระนางช่วยเป็นธุระคอยดูแลจัดแจงกิจ เกี่ยวกับการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแทนพระองค์ด้วย พระมเหสีท่านนี้ก็ได้รับคำว่าจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ประกอบกับพระนางก็เป็นผู้มีจิตใจเคารพศรัทธาในพระพุทธศาสนา อีกทั้งก็ยังได้ศรัทธาพระมหาเถระผู้เป็นพระอาจารย์อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่พระนางเป็นหญิงที่มีพระสิริโฉมงดงาม ดั่งพระจันทร์ในคืนเดือนเพ็ญเป็นที่รักของเจ้าเมืองคุ้มยิ่งนัก อีกทั้งขณะนั้นในเมืองคุ้มก็มีบรรดาเหล่านางสนมกำนัลที่ตั้งตัวกันเป็นก๊กเป็นเหล่าแย่งความเป็นใหญ่ อยากจะได้รับพระราชทานรางวัล หรือเลื่อนขั้นเลื่อนชั้นของตนเอง ให้มียศตำแหน่งสูงๆขึ้นไป ก็เกิดมีความอิจฉาริษยาต่อพระมเหสีของเจ้าเมืองคุ้ม ที่มีตำแหน่งบารมีและยศที่สูงกว่าตน จึงได้สวมรู้ร่วมคิดคบหากันกับบรรดาเสนาอำมาตย์และเหล่าทหารที่คอยรับใช้ คอยยุแยงทะแกงรั่ว ใส่ร้ายป้ายสีสร้างเรื่องราวให้เกิดขึ้น และร่วมกันวางแผนที่จะทำลายชื่อเสียงของพระมเหสี อันเป็นที่รักของเจ้าเมืองคุ้มนั้น โดยที่พระมเหสีพระองค์นี้ก็ไม่ได้คิดหรือระแวงภัยที่จะเกิดขึ้นกับตนเองในอนาคตได้ เมื่อเจ้าเมืองคุ้มได้เสด็จออกไปว่าราชการยังต่างเมือง พระนางก็ได้รับหน้าที่นำภัตตาหารเช้า ภัตตาหารเพลไปถวายพระมหาเถระอยู่เป็นประจำทุกวัน พร้อมได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนาจากพระมหาเถระ เมื่อถึงวันพระก็ได้นุ่งขาวห่มขาว ประพฤติพรหมจรรย์ ประพฤติปฏิบัติธรรม รักษาศีลอุโบสถ อาศัยอยู่ที่วัด นั่งสมาธิอยู่มิได้ขาด พระนางปฏิบัติอยู่อย่างนี้เป็นกิจวัตร มีอยู่วันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันพระใหญ่ พระมหาเถระรูปนี้โดยปกติท่านจะฉันหมากพลูอยู่เป็นนิจ แต่บังเอิญวันนั้นปูนขาวหมด ก็เลยใช้ให้ลูกศิษย์ซึ่งเป็นสามเณรไปขอปูนขาวจากแม่ออกศรัทธา อันเป็นพระมเหสีของเจ้าเมือง แต่เป็นธรรมเนียมของคนโบราณแล้วว่าจะไม่ยอมควักปูนหรืออะไรก็ตามออกจากที่เก็บ เช่น ปูนขาวเข้าในล้าว เพราะถือว่าเป็นวันพระ เป็นวันแรง ดังนั้น พระมเหสีจึงได้เอาปูนขาวของตนเองส่งให้สามเณรไป และบอกว่าเอาของแม่ออกไปก่อน ส่วนของพระมหาเถระ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอาปูนขาวใส่ให้เต็ม แล้วนำไปถวายท่านใหม่ สามเณรก็ได้นำถ้วยปูนขาวของพระมเหสีไปถวายพระมหาเถระ แต่บังเอิญว่าท่านเจ้าเมืองคุ้มได้เสด็จกลับมาจากการว่าราชการต่างเมืองมาพอดี ก็ได้แวะมากราบพระมหาเถระและสายพระเนตรก็ได้เหลือบไปเห็นถ้วยปูนขาว และจำได้ว่าเป็นของพระมเหสีตน จึงคิดบันดาลโทสะคิดว่าต้องมีอะไรแน่นอน คิดว่าพระมหาเถระแอบเป็นชู้กับมเหสีของตนเอง โดยมีโมหะและโทสะเข้าครอบงำ ไม่ฟังเสียงใดๆทั้งสิ้น เมื่อเจ้าเมืองคุ้มได้นิวัตกลับมายังพระนคร เหล่าบรรดานางสนมกำนัลที่ได้รับใช้ใต้พระเนตรพระกรรณก็พากันใส่ร้ายป้ายสีทูลเรื่องที่ไม่เป็นจริงต่อเจ้าเมืองคุ้มต่างๆนานา อีกบ้างก็พูดเท็จว่าพระองค์รู้หรือไม่ว่าเมื่อครั้งที่พระองค์ไม่ได้ประทับอยู่ในพระนคร พระมเหสีของพระองค์ทรงคิดนอกใจ บ้างก็ว่าพระนางมีใจให้กับพระมหาเถระ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของพระองค์ ในระหว่างที่พระองค์มิได้ทรงประทับอยู่ในพระนคร พระนางก็เสด็จไปยังวัดทุกเช้าทุกเย็น บางวันก็ไปนอนที่วัด เสด็จไปตอนเย็นไปนอนค้างพักแรมที่วัด กลับก็ตอนเช้ามืด แล้วก็เปลี่ยนสวมชุดใหม่มาตลอด บางครั้งบางทีก็นำเสี้ยนหมากพลูปูนขาวไปถวายเป็นการเอาอกเอาใจในพระมหาเถระ บางครั้งก็ทรงประกอบอาหารอย่างประณีตไปให้กับพระมหาเถระองค์นั้น พระนางสนมกำนัลเหล่านั้น บางคนก็เสริมเติมแต่งเรื่องราวให้ดูน่าเชื่อถือขึ้นอีก บ้างก็เท็จทูลว่าพระองค์ไม่เชื่อใช่ไหม พระองค์ก็ลองสังเกตผิวพรรณของพระมเหสีดูสิ ผิวพรรณของพระมเหสีของพระองค์ดูเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวล แม้ในขณะที่พระองค์ไม่อยู่ ซึ่งผิวพรรณดังกล่าวของพระมเหสีเกิดจากการรักษาศีล ปฏิบัติประพฤติปฏิบัติธรรม ไม่บริโภคเนื้อสัตว์ ทานแต่อาหารมังสวิรัติ ทำให้ผิวพรรณดูผ่องใสเป็นยองใย และก็ได้ใส่ไพ่ใส่ร้ายป้ายสีหลายๆ อย่างทำให้เจ้าเมืองคุ้มเกิดความระแวงสงสัย ประกอบกับพระองค์เป็นคนโทสะจริต ถูกความลุ่มหลงงมงายครอบงำ อันเกิดจากความรักความหึงหวง ในตัวของพระมเหสีผู้ เป็นที่รัก ของพระองค์ พระองค์ไม่ได้ฟังเสียงอื่นใด ไม่มีการสอบสวนหรือฟังเหตุผลใด พระองค์มีแต่ความโกรธเข้าครอบงำ ได้สั่งให้เหล่าทหารของพระองค์ไปจับกุมพระมหาเถระดังกล่าว มาเพื่อที่จะทำการลงโทษด้วยการประหารชีวิตเสีย ฝ่ายพระมหาเถระผู้ประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ รักษาศีลและพระวินัยอย่างเคร่งครัด ที่ไม่ได้รู้เรื่องราวอะไรด้วยเลย อันเป็นเหตุแห่งการอิจฉาริษยากันเองของบรรดาเหล่าสนมกำนัล ท่านพระมหาเถระรูปนี้ก็รู้ด้วยวาระแห่งจิต และอาจจะเป็นผลกรรมชาติใดชาติหนึ่ง จึงยอมให้ทหารจับกุมเสียแต่โดยดี แม้จะปฏิเสธกับเจ้าเมืองคุ้มอย่างใด ด้วยโทสะจริต โมหะจริต เข้าครอบงำจิตใจของเจ้าเมืองพระองค์นี้เข้าเสียแล้ว แม้จะมีเหตุผลประการใดมาแก้ต่างก็ไม่เป็นผลอันใด เจ้าเมืองได้สั่งให้ทหารนำพระมหาเถระองค์นี้ไปทำการประหารที่ลานประหาร ณ ทิศตะวันตกของเมือง ปัจจุบันที่บริเวณนี้ก็ยังมีอยู่ให้เห็น โดยชาวบ้านได้เรียกบริเวณนี้ว่า รอมสรี หรือที่มีต้นศรีมหาโพธิ์อยู่ตรงบริเวณกลางทุ่งนาบริเวณระหว่างบ้านหนองร่มเย็นตำบลร่มเย็นกับบ้านดอนลาวตำบลเจดีย์คำอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา เมื่อบรรดาเหล่าทหารเพชฌฆาตได้นำพระมหาเถระดังกล่าวมายังรอมสรีได้มัดมือของพระมหาเถระประดับดอกบัวไว้ที่พุ่มมือเอาผ้าปิดตาและผูกโยงไว้กับเสาหลักประหารและได้ทำพิธีคล้ายกับการประหารนักโทษทั่วไปในสมัยนั้นแต่ก่อนที่จะได้ทำการประหารนั้นพระมหาเถระรูปนี้ได้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือโดยได้เปล่งวาจาออกมาให้ได้ยินทั้งบรรดาเหล่าทหารและชาวบ้านที่เคารพศรัทธาในตัวพระมหาเถระว่าตัวเรานี้เป็นพุทธบุตรขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราได้รักษาศีลรักษาพระวินัยอย่างเคร่งครัดปฏิบัติประพฤติปฏิบัติชอบทำการอบรมสั่งสอนแนะนำหลักธรรมสอนให้กับพุทธศาสนิกชนเพื่อนำไปเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิตมาโดยตลอดมิได้ขาดหากแม้นว่าเราได้ทำผิดอย่างที่ท่านได้กล่าวโทษเรา แล้วไซเมื่อท่านได้ให้เพชฌฆาตได้ลงดาบแก่เราขอให้โลหิตเรา จงตกรดไปสู่พื้นปฐพีแต่หากแม้นว่าเรามิได้กระทำผิดดังที่ท่านกล่าวให้โทษเราแล้วไซขอให้เลือดของเราอย่าได้ตกลงสู่พื้นปฐพีจงล่องลอยขึ้นสู่นภาอากาศอย่าได้เปื้อนเป็นมลทินแก่พื้นปฐพีเลยนับต่อแต่นี้ไปหากเราได้ทำการมรณภาพสิ้นชีวิตไปหากเจ้าเมืองหรือผู้ปกครองผู้ใดทำการปกครองบ้านเมืองแห่งนี้หมายถึงเมืองพุทธรสหรือเมืองเช่าราวโดยไม่ตั้งอยู่ในครรลองคลองธรรมไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่ประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ไม่บริหารราชการแผ่นดินด้วยทศพิธราชธรรมมีแต่อคติความลำเอียงทำให้ผู้ปกครองท่านนั้นอย่าได้มีความสุขอยู่ในตำแหน่งได้ไม่นานและมีอันเป็นไปทุกคนชาวบ้านและบรรดาพุทธศาสนิกชนเหล่านั้นต่างก็พากันได้ยินคำตั้งจิตอธิษฐานของพระมหาเถระดังกล่าวทุกคนแต่ก็ไม่มีผู้ใดสามารถกล้าหาญคัดค้านหรือทูลขออภัยโทษของพระมหาเถระได้เนื่องจากพากันเกรงกลัวพระราชอาญาดังที่ว่ากษัตริย์ตรัสแล้วมิคืนคำเมื่อพระมหาเถระกล่าวคำตั้งจิตอธิษฐานจบบรรดาเหล่าทหารเพชฌฆาตผู้ทำหน้าที่ก็ได้ทำพิธีขอขมาลาโทษต่อพระมหาเถระเจ้าหน้าที่พิธีก็ได้บรรเลงเพลงกลองปี่พาทย์เพชฌฆาตได้ร่ายรำเมื่อถึงกำหนดเวลาก็ได้ลงดาบประหารพระมหาเถระดังกล่าวแต่เหตุการณ์ยังไม่จบลงแค่นั้นเมื่อเพชฌฆาตได้ลงดาบจนคอพระมหาเถระขาดก็เกิดเหตุการณ์ดังที่พระมหาเถระได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ เกิดลมพายุฟ้าร้อง ฟ้ามืดมัวดิน เลือดโลหิตของพระมหาเถระ แม้จะโดนดาบที่คมกริบของเพชฌฆาตกลับไม่ไหลลงมาเปื้อนพื้นปฐพีแม้แต่หยดเดียว แต่กลับล่องลอยขึ้นสู่นภาอากาศ กระเด็นไปไกลถึงป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับรอมสรี ที่ปัจจุบันชาวบ้านทั่วไปได้เรียกว่าดงป่าแดง โลหิตแดงเลือดของพระมหาเถระได้ไปเกาะติดกับใบไม้ โดยไม่ล่วงลงสู่พื้นดิน และที่น่าอัศจรรย์ที่มาให้เห็นจวบจนกระทั่งทุกวันนี้ที่ไม่มีใครพิสูจน์ได้ว่าเป็นเพราะอะไรป่าไม้บริเวณแห่งนี้ทุกต้นล้วนมีใบสีแดง จนชาวบ้านพากันขนานนามว่าป่าไม้ดงแดงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านพากันเคารพนับถือเป็นอย่างมาก เมื่อทำการประหารเสร็จแล้ว บรรดาเหล่าทหารเจ้าพิธีก็ได้นำร่างอันไร้วิญญาณของพระมหาเถระไปทำพิธีตามอย่างราชประเพณี และได้สร้างสถูปเก็บอัฐของครูบาไว้ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำห้วยสาในปัจจุบัน ทุกเทศกาลวันสำคัญก็จะมีชาวบ้านมาทำการสักการะบูชาอยู่เป็นเนืองนิด เช่นการตานขันข้าวร้อยขันเป็นต้น ส่วนตำนานเปื้อยเปียงก็ได้เล่าต่อว่าพระมเหสีพระองค์นี้ก็ถูกแห่ไปประจานรอบเมืองก่อนถูกนำตัวไปประหารที่ดงไม้บ้านเปื่อยเปียง ก่อนที่เพชฌฆาตจะได้ลงดาบ พระนางได้ตั้งสัจจะอธิษฐานถึงความบริสุทธิ์ใจในสิ่งที่พระนางได้ประพฤติปฏิบัติ ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าหากนางไม่มีความผิด ขอให้ต้นไม้บริเวณนี้จงเจริญเติบโต แต่มีความสูงเท่ากัน และเป็นเหตุให้อัศจรรย์ใจ ดังที่เราได้เห็นว่าต้นเปื้อยที่บ้าน เปื่อยเปียง มีความสูงพอๆกันหมดทุกต้น อย่างน่าอัศจรรย์ใจ จึงเป็นที่มาหรือชื่อของหมู่บ้านแห่งนี้ในกาลต่อมา กล่าวถึงฝ่ายเจ้าเมืองหลังจากพระองค์ได้สั่งประหารครูบาปัญญาวงเล็บครูบาเจ้าดวงงาม และพระมเหสีของตนเองแล้ว เมื่อพระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสิ่งอัศจรรย์ใจที่ได้เกิดขึ้นกับพระมหาเถระและพระมเหสีของพระองค์แล้ว เจ้าเมืองพระองค์นี้ก็รู้สำนึกถึงความผิดอย่างมหันต์ที่พระองค์ทรงฟังความข้างเดียว มีโทสะจริตและโมโหจริต ความลุ่มหลงเข้าครอบงำ จะสำนึกผิดก็ไม่ทันการเสียแล้ว จะทำการใดเพื่อเป็นการไถ่บาปก็คงไม่สมกับบาปกรรมที่กระทำไว้ หลายแหล่งข้อมูลกล่าวว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ดังกล่าวขึ้น เจ้าเมืองก็เกิดสำนึกผิดและตรอมใจตาย บ้างก็ว่าโดนชาวเมืองรุมประชาทัณฑ์บ้าง บ้างก็ว่าพระองค์เกิดสติวิปลาสกลายเป็นคนบ้าบ้าง บ้างก็ว่าพระองค์ยอมสละราชสมบัติ แล้วเสด็จออกบวชเป็นฤาษีจวบจนสิ้นอายุขัย หลังจากที่เจ้าเมืองได้ตายไปแล้วก็ได้ไปตกนรกอเวจีอยู่นาน และได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อชดใช้กรรมอีกหลายๆชาติ และในการเกิดมาแต่ละครั้งก็จะเกิดเป็นคนบ้าใบ้สติไม่ค่อยสมประกอบ เคยมีคนเชื่อในเรื่องของคนประเภทนี้อยู่หลายท่าน นั่นก็เป็นตำนานครูบาคอขาด ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เล่าต่อกันสืบมานะคะ และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วย และขอขอบคุณเว็บไซต์โพสต์จังนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ